เปิดประเดิมคู่แรกด้วยกีกาโนซอรัสกับ ลูเกียครับผมมา Let's go ลุย ทำวันนี้ผมทำสนามใหญ่มาเพื่อการนี้โดยเฉพาะลูเกียครับแม่โปเกมอนที่ตัวใหญ่ที่สุดนะตอนนี้ครับสำหรับโปเกมอนใน ARK นะครับผม แม่ทำมาเพื่อการนี้เลยดูครับบินชนครับ สะบัดตีลังกาสุดยอดเลยฮะ นี่ครับเหตุผลที่ต้องสนามใหญ่ครับอยู่เทิร์นไกลครับตัวนี้ <laughs> มา ปะทะกับกีก้าครับไดโนเสาร์ที่แข็งแกร่งที่สุดใน ARK เช่นกันครับผม อืมยังไงโอ้โหเลือดออกครับ ตอนนี้ครับกีก้าเริ่มเลือดออกแล้วครับผมโอ้โหกระโดดเตะหน้าไปช็อตนี้สุดยอดเลยครับ ยังไงครับสลักกีก้า โอ้โหกัดไม่โดนนะแม่กีก้านั้นกัดลูเกียไม่ทันกันเลยทีเดียวนะครับลูเกียค่อนข้างที่จะไวมากๆเลยครับ โอ้โห กระโดดถีบครับช็อตนี้ สุดยอดเลยนะขนาดตัวพอกันเลย ไม่มีใครเสียเปรียบใคร อืมโอ้ยกระโดดถีบรอบนี้ร่วงครับโอ้โหสุดยอดฮะ ก็เลยต่อเลยครับสำหรับทันเดอร์ครับโปเกมอนสายฟ้าครับนกสายฟ้าสุดแกร่งตัวนี้นะผมมาพร้อมกับความไวที่แบบสุดยอดไปเลยครับตัวนี้ เอาอยากจะออกโอเคทำสนามไว้สวยๆไม่สู้ฮะอยากจะสู้ข้างนอกก็จัดไปครับ เอาแต่แล้วแต่ชอบเลยครับผมโอ้โหทันเดอร์ครับเร็วมากเลยครับสำหรับทันเดอร์ฮะ พลังสายฟ้ากับความเร็วนี่มันสุดยอดจริงๆครับ ตอนนี้กีก้าเริ่มเลือดออกแล้วครับผมช็อตนี้ ทันเดอร์ก็เลือดออกเช่นกันครับโอ้โหเลือดกระจายแล้ว กีก้ามี skill กัดแล้วเลือดกระจายครับผมไม่ธรรมดาจริงๆครับสำหรับทั้งคู่ อ้าวจะเข้าไปอีกแล้ว <laughs> อ่าเข้าเข้าก็เข้าอ่ะอุ้ยกีก้าเจ็บหนักครับช็อตนี้ยังไงทันเดอร์ปิดทีโอ้ my god ก็ต่อด้วยเลควาซ่าไปเลยครับอสรพิษเขียวครับตัวนี้หุ่นยนต์เลควาซ่าโปเกมอนหุ่นยนต์สายฟ้าบิน <laughs> ลุยครับ ยังไงครับสะบัดหาไปหนึ่งทีโอ้โหยังอยู่ครับแต่เลือดสาดแล้วช็อตนี้โอ้โหบินเร็วสุดๆไปเลยฮะใช้สนามได้คุ้มค่าจริงครับกับการสร้างนะแม่คุ้มเวลาครับที่สร้างสนามใหญ่ <laughs> ใช้กันจนคุ้มเลยช็อตนี้ยังไง มางับเข้าไปครับโอ้โหเริ่มครับเริ่มกัดได้แล้วครับช็อตนี้ โอ้โหโดนล็อกฮะเลควาซ่าไปไหนไม่ได้แล้วครับช็อตนี้โดนล็อกครับ โอ้โหกัดเรียบร้อยครับตายเร็วมากเลยครับสำหรับเรควาซ่า มาต่อที่คู่เอกอีกหนึ่งคู่ครับสำหรับอยากเห็นมานานแล้วครับเมกาเรควาซ่าปะทะกีก้าครับผม มาเปิดกันก่อนเลยไม่สนใครทั้งนั้นสัตว์สะบัดไปหนึ่งทีครับช็อตนี้กีก้าหันตัวไปกัดให้ทันนะครับ เรียบร้อยครับสำหรับเมกาเรควาซ่านี่ยังถือว่าไม่เร็วมากนะครับ ยังมีโอกาสได้สู้ครับสำหรับกีก้า ยังไงครับ สะบัดรัวๆครับโหดมาก อุ้ยยังไงกีก้าเริ่มเลือดออกแล้วครับช็อตนี้เมกาเรควาซ่าก็โหดใช้ได้ครับเลือดเยอะมากครับสำหรับตัวนี้ โหดจริงๆครับ นี่มันศึกแห่งยักษ์ครับผม ใครจะทรงพลังกว่ากัน หมาโอ้ย งับครับงับเข้าไปครับโอ้โหกีก้าตอนนี้บาดเจ็บสาหัสค่อนข้างที่จะมากพอสมควร จะอยู่หรือเปล่าช็อตนี้ สะบัดหาไปทียังไม่ตายครับยังถึกอยู่ สะบัดไปอีกทีไหม ตีอีกทีก็ยังยังไม่ตายครับเออยังไม่ตายครับโหเรียบร้อยครับแม่เป็นชัยชนะของเมกาเรควาซ่าผม มาต่อที่สุการิโอครับสิงโตครับ part ที่แล้วสิงโตชนะเสือเขี้ยวดาบไปครับ part นี้ไม่เจอกีก้าจะไหวหรือเปล่าครับ ยังไงครับตบไปครับช็อตนี้ไหวหรือเปล่า ต่างคนต่างแลกกันเลยครับแลกกันไม่หยุดไม่ยั้งครับช็อตนี้กลางคืนแล้วครับสู้กันนานจัดอู้เรียบร้อยครับเป็นสุการิโอที่พ่ายแพ้กับกีก้าไปครับช็อตนี้มาต่อที่เดียก้าพระกีก้าครับโอ้โหชื่อคล้ายๆกันครับก็ลองดูครับใครจะเป็นเทพแห่งก้านะฮะ <laughs> มากระทืบไปครับ มาหุยตอนนี้เริ่มเจ็บแล้วครับสำหรับเดียก้านะครับจะไหวหรือเปล่าครับ โอ้เรียบร้อยครับไม่ไหวครับโอ้โหกลายเป็นกีก้าครับที่ได้แชมป์ก้าไปครับต่อที่อาร์ซีอุดไปเลยแล้วกันครับผมรอบนี้ปะทะกับกีก้าแล้วครับผมวิ่งเข้าไปเปิดแล้วครับ มาประชันหน้ากันเลยต่างคนต่างตีนะครับแลกกันอีกแล้วครับผมช็อตนี้ดูเดือดไปเลยครับซัดกันนัวๆไปเลย โหมีการหลบไปด้านข้างครับแล้วก็โอ้โหเตะเข้าไปครับช็อตนี้หลบไปด้านข้างแล้วก็เตะครับโอ้โหตอนนี้ก็โดนกัดตัวยู่กันเลยทีเดียวครับผมมาครับคู่สองพี่น้องครับลาติโอและลาติอาครับสองตัวนี้ครับลุมกีก้าครับผมแหม่หันกลับมาสวนหรือเปล่าครับอือหือกัดโอ้โหเลือดก็เลือดสาดฮะ โอ้โหอยากจะออกใช่ไหมอยากจะออกมากใช่ไหมโอเคไปเลยไป <laughs> อยากจะสู้นอกสนามก็จัดเลยครับ แม่ โอ้ไล่ครับลาติโอตามมาครับช็อตนี้ ใส่เข้าไปครับโอ้ยกัดกันแบบเยี้ยเหมือนยุงเลยครับช็อตนี้ กีก้าบอกกูไม่มีมือตบมีแต่ปากให้กัดนะครับ จะกัดโดนหรือเปล่าครับช็อตนี้ แม่ตัวเล็กค่อนข้างที่จะได้เปรียบหรือเปล่า โอ้ยผิวครับ โอ้ตอนนี้ฝนก็ตกหมอกก็ลงครับทุกอย่างมันดูมืดครึมไปหมดครับ ส่วนพี่น้องลาติโอกับลาติอานั้นทำได้ดีมากครับช็อตนี้ยังหูเลือดออกแล้วครับสำหรับกีก้านะครับ สุดยอดไปเลยครับ ใส่เข้าไปครับหู ยังกัดโดนอยู่ครับ ลาติโอลาติอาก็เลือดออกเรื่อยๆครับแต่ยังไม่เป็นไรฮะ เป็นครั้งแรกครับที่กีก้าวิ่งหนีหางจุกตูดขนาดนี้ครับโอ้โห ปกติเป็นผู้ล่าครับแต่ตอนนี้ถูกล่าซะเองนะครับผมยังไงครับหันกลับไปสวนหรือเปล่าเพื่อศักดิ์ศรียอมตายอืมยังไงกัดเข้าไปครับยังไงใครเป็นฝ่ายชนะ จะได้สักตัวไหมก่อนตายเออยังไงเลือดออกเรียบร้อยครับโอ้โห กลายเป็นลาติโอลาติอัสครับที่ชนะไปไปกันไปที่นกเทพอีกตัวหนึ่งครับเทพโฮโอนะครับผมปะทะกับกีก้านะครับมาดูว่าใครเป็นฝ่ายชนะโอ้นี่ก็ถือว่าบินค่อนข้างที่จะเร็วและโฉบปราดเปรียวพอสมควรนะครับผมทำได้ดีมากช็อตนี้กีก้าก็ค่อนข้างที่จะมึนเล็กน้อยนะครับหันไปหันมานะครับผม แม่ไม่ทันกันเลยทีเดียว มาครับโหตอนนี้กัดขาจิกขาไปเรื่อยๆครับเล่นเล่นจิกต่ำฮะกีก้าสู้ลำบากมากครับตอนนี้แต่ถ้ากัดได้ทีนี่คือตายมีสิทธิ์ตายสูงแน่นอนครับกีก้านี่กัดแรงใช่เล่นนะครับผมเลือดสาดแล้วก็เรียบร้อยครับตายเลยครับผมโอ้โห โหดจัด มาครับหืมเซอร์เนียสฮะขนาดตัวค่อนข้างเล็กนะครับผมแม่เมื่อเทียบกับยักษ์ใหญ่อย่างกิก้านะครับผม ห่างกันโห จะไหวไหมเนี่ยเรียบร้อยครับโอ้ ให้ตายคือมาดาร์กไลท์ครับมาครับตัวจิ๋วอีกแล้วครับผมว่าตัวจิ๋วนี่ค่อนข้างที่จะยากนะครับโอ้โหเรียบร้อยตายอย่างรวดเร็วมาครับที่ Black and White ครับผมมาครับโหใส่เขาวิ่งเข้าไปตบครับช็อตนี้ยังไงเลชิลาก็กำลังบินตามไปอย่าง slowly slow life ครับโดนกัดกระเด็นมาครับช็อตนี้โอ้โหดูท่าจะยากนะครับสำหรับโปเกมอนที่ยืนพื้นนะถ้าจะสู้กับกิก้านั้นต้องบินนะครับผมว่า หืมกัดกัดแบบไม่สนเลยครับหืมตบไปครับเซคอมทำได้ดีครับแต่ก็ยังโดนโดนครับโหโดนโฟกัสแล้วครับช็อตนี้เรียบร้อยครับตายไปก่อนเลยครับสำหรับเซคอมเหลือเลชิรามตัวท้ายฮะแล้วก็ดูทรงแล้วน่าจะสู้ไม่ได้ครับเพราะตีช้ามากเลยครับช็อตนี้เรียบร้อยครับโอ้ มามิวครับนี่ไงยิงพลังครับช็อตนี้ยังไงโอ้โหค่อนข้างที่จะโหดมาครับ ใส่เลยครับตัวนี้ครับยังไงปึ๊บ ยิงพลัง โอ้เรียบร้อยครับตายไปแล้วครับสำหรับกีก้านะครับโอ้โหเจอท่านมิวป่าครับผมสุดยอด เอาละครับสำหรับใครที่ชื่นชอบ part นี้ครับอย่าลืมกด like กด Subscribe ให้ถึง หนึ่งพัน sub ด้วยนะครับและ part หน้าเจอกันใหม่ว่าจะเป็นอะไรติดตามรอเลยนะครับผม See you นะครับ